สวัสดีครับ วันนี้นะครับพวกเราจะมานำเสนอวิดีโอเกี่ยวกับ การสร้างโรงงานพลังงานไฟฟ้านะครับ โดยพวกเราได้รับบทเป็นเจ้าของที่ดินนะครับ งั้นมารู้จักกับสมาชิกดีกว่าครับ เชิญคนแรกเลยครับ สวัสดีครับ ผมนายรัชพลชนะพันธ์นะครับ ชื่อเล่นลีโอครับ รหัส 612102108 4ครับ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพงษ์ เอกวุฒินะครับ ชื่อน็อตนะครับ 6121021026ครับ
สวัสดีครับ ผมนายนิพนธ์แสงการชื่อเล่นโบ๊ทนะครับ รหัส 6121021012ครับ
สวัสดีครับ ผมนายอดิศร แสงอีง่อง รหัส 6121021001ครับ
สวัสดีครับ ผมนายอนุสิทธิ์เหมามีสี่ครับ ชื่อเล่นโอ๊คครับ รหัส 6121021083ครับ พวกเราเป็นนักศึกษาแผนกวิชาช่างกลโรงงานนะครับ เครื่องสาขาเครื่องมือกลครับ ขอบคุณครับ
ที่แห่งหนึ่งสถานที่ของคนกลุ่มหนึ่ง มีเจ้าของที่ดินแปลงนี้5 คน เนื่องจากรัฐต้องการที่ดินของกลุ่มบุคคลนี้เพื่อที่จะสร้าง ก๊าซโรงงานไฟฟ้าธรรมชาติ ซึ่งเจ้าของที่ดินทั้ง5 คนมีความคิดเห็นดังนี้ครับ ผมคิดว่านะครับของผมยอมให้รัฐเอาพื้นที่ของพวกเราไปนะครับ เพราะว่าค่ามันชดเชยมันก็ได้เยอะอยู่นะครับ มันก็ได้ค่าแทนที่มาสูงมาก และการสร้างโรงงานไฟฟ้านะครับผมว่ามัน เป็นแบบ ก๊าซธรรมชาติในหมู่บ้านของเรา มันก็จะพัฒนาประเทศไปด้วย
ครับ
ไปใน อีกด้วยแล้วก็ยังมี สภาพแวดล้อมอีกแล้วนะครับ เป็นมิตร กับแหล่งพลังงานหมุนเวียนด้วย และตอบสนองความต้องการของพลังงานทั่วโลก และมันช่วยในการเผาไหม้ที่สะอาด
ครับผม
ให้ความ เย็น แก่โรงงานอุตสาหกรรมครัวเรือน อีกด้วยนะครับ เพราะงั้นผมจึงเห็นด้วย ที่อยากให้รัฐเอาพื้นที่ของพวกเราไปด้วยนะครับ แล้วความคิดเห็นของคุณว่ายังไงครับ คุณรัชพล
ผมก็เห็นด้วยนะครับเนื่องจากก๊าซธรรมชาติเนี่ยไม่มีการเผาไหม้เชื้อเพลิงครับ ก๊าซธรรมชาติเนี่ยไม่มีฝุ่นละออง ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยไม่ได้รับผลกระทบนักนะครับผมอีกอย่างมันยังมีความมั่นคงในด้านไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติของหมู่บ้านพวกเรานะครับ ก็ ผมเห็นด้วยนะครับเพราะเนื่องจากผมก็ได้ตังค์นะครับเงินทดแทนด้วยนะครับผมก็ถามความเห็นของคุณณัฐพงศ์นะครับคุณว่ายังไงครับ
แต่ผมไม่เห็นด้วยนะ เนื่องจากการสร้างโรงงานในพื้นที่ป่าไม้ทำลายธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก๊าซธรรมชาติเป็นพิษต่อร่างกายมนุษย์ และชุมชนชาวบ้านอีกด้วย คุณว่าไงล่ะคุณอนุสิทธิ์
ไม่เห็นด้วยเหมือนกันนะในการสร้างโรงงานไฟฟ้าที่นี้ซึ่งเป็นที่ดินของเราใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมันขัดต่อสิทธิมนุษยธรรมของเรา ถึงแม้ได้ค่าตอบแทนมากก็เถอะผมไม่สนใจหรอก เพราะผมคิดว่าโรงงานไฟฟ้า จากก๊าซธรรมชาติมันมีมลพิษและทำลายระบบนิเวศ สิ่งแวดล้อมอย่างรุนแรงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะมีตัวอย่างให้เห็นจากโรงงานไฟฟ้าถ่านหินและอีกมากมาย ซึ่งไม่ปลอดภัย และส่งผลกระทบร้ายแรงต่อวิถีชีวิตของพวกเราใช่หรือไม่ครับ
ใช่ครับ
ผมจะยืนยันคำเดิมที่จะคัดค้านที่จะเสนอ จะให้ที่ดินดังกล่าว แล้วคุณคิดว่าไงคุณอดิศรคิดว่าเราควรให้ดีไหมครับ
คิดว่า ผมเห็นด้วยกับการที่รัฐ เอาพื้นที่ดินเราไปสร้างโรงไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่ว่าพวกคุณจะว่าไงก็ตาม แต่ผมถ้าผมได้เงินเยียวยา ผมก็จะขายที่ดินของผมใช่ไหมครับ
ครับ
เพื่อหาพื้นที่อยู่ใหม่ ผมต้องการมีการควบคุมมลพิษ ทางอากาศและน้ำเสีย ทุกคนว่าไงครับ
ผมก็เห็นด้วยเหมือนกันครับ
ในชุมชนของเราต้องได้รับการยอมรับจากชุมชน เพื่อไม่ให้เกิดการเดือดร้อนในภายหลัง ใช่ไหมครับทุกคน
ใช่ครับ
ต้องทำให้ธรรมชาติเสียหายน้อยที่สุด และต้องได้รับการยอมรับการสร้างด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
เพื่อให้เกิดความขัดแย้งใน ภายหลัง หลังจากทุกคนมีส่วนร่วม ให้ตัดสินใจ ทุกคนว่าไงครับ
ครับเห็นด้วยครับ
ผม ผม ยอมออกจากพื้นที่เพื่อจะขายที่ แต่ผมต้องได้รับสิ่งที่ผมขอไปในข้างต้น ทุกคนว่าไงครับ
เห็นด้วยครับ
เห็นด้วยครับ
ครับผม ยังไงก็ตาม ผมเห็นด้วย ในเสียงส่วนมาก ทุกคนคิดว่า เหมาะสมหรือไม่ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
สรุปแล้วมีคนไม่เห็นด้วยอยู่สองคนและมีคนเห็นด้วยอยู่สามคนงั้นเอาเป็นว่าเอาความเห็นส่วนมาก และให้สร้างโรงงานในพื้นที่ของเราแล้วกันนะครับ
ครับ ผมก็เห็นด้วยครับ แล้วคุณล่ะครับ
ผมยอมรับก็ได้ครับ ให้สร้างครับ
Yeah. Came at 17. Damn.
ไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วม หรือ Combined Cycle Power Plant โดยความหมายของความร้อนร่วมขึ้นอยู่กับลักษณะของการทำงานสองระบบร่วมกัน คือ ระบบของโรงไฟฟ้ากังหันก๊าซและระบบของโรงไฟฟ้ากังหันไอน้ำ โดยการทำงานของเครื่องกังหันก๊าซมีเครื่องอัดอากาศต่ออยู่บนเพลาเดียวกับชุดกังหัน และต่อตรงไปยังเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เมื่อเริ่มเดินเครื่อง อากาศจะถูกดูดจากภายนอกเข้าหาเครื่องอัดอากาศทางด้านล่าง ถูกอัดจนมีความดันและอุณหภูมิสูงขึ้น แล้วถูกส่งไปยังห้องเผาไหม้ ซึ่งใช้เชื้อเพลิงเป็นก๊าซธรรมชาติ จะถูกเผาไหม้และให้ความร้อนแก่อากาศ ก๊าซร้อนที่ออกจากห้องเผาไหม้จะถูกส่งไปยังตัวกังหันทำให้กังหันหมุนเกิดการขึ้นไปขับเครื่องอัดอากาศ และขณะเดียวกันก็ขับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าด้วย ความดันของก๊าซเมื่อผ่านตัวกังหันจะลดลง และผ่านออกมาที่บรรยากาศ จากนั้นไอเสียที่เกิดจากการจุดระเบิดในเครื่องกังหันก๊าซจะไปผ่านหม้อน้ำเพื่อต้มน้ำให้กลายเป็นไอ มาขับเคลื่อนกังหันไอน้ำเพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้า